โอ้โห วันนี้ทำความสะอาดแล้วฮะ
อันนี้ใช้ได้อยู่บ่
โอ้ แก้ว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 
ได้ย้อนเด้อ
โอ้โห วันนี้
อันตราย
โหดมากเลยครับผมจ้างทหารไม่ได้มาตัดหญ้าให้นะฮะ เป็นทางเข้าสวนผมเองฮะ ต่อไปก็จะไปเป็นสวนนะเป็นบ้านนะฮะ โอ้ สุดยอดเลย ให้ตายเถอะซาแร่แฮ่ซาร่า หญ้าหลายจังเลยฮะ เดี๋ยวก็ชี้ให้กับเจ้ามาทำความสะอาด จ้างกับเจ้ามาทางทำความสะอาดให้ไหมไปเลย ไวๆนี้ ถือว่ามันหกอยู่ตอนนี้ ถ้าถ้าเห็นแล้วก็น่าจะเบิ่งเบิ่งออกว่าบนในจุดใด แต่ก็ตั้งเสาไว้เรียบร้อยละ มีเสาไว้ละ มีหมายเขตแดนไว้ละ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบเป้เฮ้ วันนี้ก็พาเบิ่งสวนเนาะ เบิ่งบ้านสวน ต่อไปก็สิเป็นบ้านละเพราะว่าสิเตรียมมาให้เขาเจ้ามาถางนั่นแหละ ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดพอดินมูลดินมังพอตู้แบ่งให้ พอได้อยู่ครอบครัวน้อยๆหนึ่งอยู่ เจ้าใหม่ก็สิเตรียมให้กับเจ้ามาตัดหญ้าแหละ นี่บรรยากาศ ไวๆนี่เดี๋ยวให้กับเจ้ามาทำความสะอาด พอดีครอบครัวน้อยอยู่ บ่ใหญ่หลายปานใดถ้าเขาถางหญ้าแล้วพูดแหละ มันก็จะน่าจะเห็นมุมเห็นอย่างมัน ทางหญ้าทางปรับดินเรียบร้อยตัดกกม่วงออกจากต้นหนึ่งสองต้นเพราะมันใหญ่โพดมันบ่เป็นมาก มัน ขึ้นหญ้าหลายโพดหั้นนะ ถ้าเราเฮ็ดดีๆซ่อมมันดีๆใส่ปุ๋ยดีๆมันก็ขึ้น เฮ้ยเสียดายกกม่วงมาหลายต้นเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อไปว่า ถ้าถางหญ้าแล้วมันสิเป็นประมาณใด ก็พูดแหละ ถ้าสิจ้างช่างมา ทำความสะอาด สร้างตัดพร้อมแล้วก็ ตัดตัดแล้วก็เดินทางหญ้านั่นแหละเขาสิสิเมียนจูดให้พร้อม ข้างหลังก็เป็นของเอื้อยที่บอก <laughs> สองเบื้องเนาะ โดดเราบ่ได้มา วันนี้สิพอคาวิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายวันนี้แหละสิเตรียมกันแล้ววันนี้ โอ้โห วันนี้ทำความสะอาดแล้วฮะ
ได้ย้อนเด้อ
โอ้โห วันนี้
อันตราย
โหดมากเลยครับผมจ้างทหารไม่ได้มาตัดหญ้าให้นะฮะ โหดมากเลย กกไม้น้อยฝั่งนี้ มีแต่บอลเดี๋ยวโอ้ต้นนี้ครับกกดอกแคให้เอาออกเลยนะ โอ้ เดี๋ยวออกแท้กกคูณนะกกบักใหญ่นะ คาสายไฟอีกโอ้ แมนแมนได้เอาออกได้เอาออก มันพันสายไฟมาเนาะ
สายไฟบุหัวไฟ
ฮะและสายไฟนะ มันคาสายไฟมันได้เอาออกได้เอาออก อื้อหื
ก็
อ
ก็อันนี้ใส่ได้อยู่บ่
นี่
มื้ออื่นเอาเอาเอาสายน้ำของมานำ เอางามม่วงแล้วมันสิกองไงเอางามม่วงไปม่วงแล้วกองไงเลย
เดี๋ยวตัวนั้นเนาะเดี๋ยวตัวนั้นมันนะวันนี้ถือว่าได้ครึ่งหนึ่ง
บ่แม่นเฮาจูด
โอ้กำลังซ่อมกกบักม่วงให้มันสั้นลง หลายกกอยู่เด้ สูงอยู่เด้ กกคูณก็จะออกคือกัน โอ้ตัวนี้ก็ซ่อมเบิดนี่ซ่อมเบิดเลยนี่ โอ้กกม่วงหลายโพด คักคักคักเขากำลังซ่อมลง อือหือ เดี๋ยวเจอกันตอนนี้ต้องไปออกแปลนอัพแซบนี่ครับ โอ้โห เขาก็ถางหญ้าแล้วก็ซ่อมกกมะม่วงฮะ <laughs> ซ่อมกกมะม่วงฮะ โอ้ แก้วแก้วแก้วสะอาดกว่าเก่าหลาย ยอด โอ้คุณแบน้ำทำไรฮะ โอ้ยเห็ดหน้าสึกเตะเลย เฮ้ยตอนนี้เขากำลังทางข้างหน้า เบื้องนี้เรียบร้อยแล้ว โอ้สุดยอดเลยกกม่วงเริ่มซ่อมตัดออกแล้ว มื้ออื่นก็สิเอาตัวนี้ออก มันใหญ่โพดเนาะสะอาดไปแล้วแปลนมาแล้วเบื้องนี้นะแปลนเบิด ตัวนี้ก็เอาออก ตัวนี้ก็เอาออกค่าสายไฟก็คูณตัวนี้นะซ่อมแล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พวกเรากำลังทำการตัดกกไม้ฮะ กกคูณฮะมัน เพราะว่ามันบ่ตัดบ่ได้เนาะเพราะมันคาสายไฟไงเห็นบ่มันหนีบกับสายไฟเลย ต้องได้ตัดออกเท่าหน่อยเท่าหน่อย ต้องได้เอาออกอีหลีตัวนี้กกคูณ
เออสติงอะนะป่าน้ำดึงได้นะเออเออใส่
อืม เสร็จแล้วฮะ ของผมเสร็จแล้วฮะ โอ้โห จ้างจากตอนนั้นหลายพายหญ้าหลายทำความสะอาดแล้วล่ะ สุดยอด แก้ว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 สะอาดงามตา โอ้แก้ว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 จ้างแตะเก่าหลายหญ้าหลายโพดแตะเก่าบ่ใหญ่บ่ใหญ่น้อยๆพอได้อยู่ครอบครัวสองคนบ่ใหญ่หลายปานใด